เสียงนี้เกิดมาจากธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ก็คือจิตเราอะ และเมื่อจิตเราหลุดออกมาจากไอ้เสียงเนี้ย มันไม่มีเสียงพูดแล้วอะ เข้าใจไหมเนี่ย มันไม่มีเสียงพูดอะ ภาพที่นึกที่เรานึกกันอยู่ทั่วเนี่ยเป็นภาพเนี่ยนึกถึงช้างเลยสิเห็นช้างไหมเห็นช้างสามขาไหมเคยเห็นเห็นช้างสามขาไหมมันเดินยังไง ฮะเคยเห็นช้างสีขาวไหมนั่นแหละนึกภาพช้างสีขาวดูสิ สวยไหม นั่นแหละภาพแบบเนี้ย ถ้าเราหลุดออกจากภาพเนี้ยคือเห็นว่าภาพเนี้ยไม่ใช่เราเลยแล้วมันไม่มันมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงด้วยสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงอะไรบางอย่างที่จิตมันไม่ถือครองแล้ว มันไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรแล้วนะ มันเห็นว่าเป็นอนัตตานั่นเอง มันหลุดออกจากเสียงนี้มันหลุดออกจากภาพมันหลุดออกจากอารมณ์อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่อารมณ์เรานะ มันเห็นว่าอารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่เราเป็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น แล้วมันไม่มีภาษาเรียกว่าสิ่งเหล่านี้คือว่าคืออะไรด้วย มันเป็นแต่เพียงการรู้ถึงอะไรบางอย่างที่มัน มันไม่มีภาษา แม้แต่ อาการที่รู้อยู่นี้ มันก็รู้ของมันเอง มันหลุดออกปุ๊บเนี่ยมันไม่เห็นว่ามันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ ใครจะไปรู้ ว่าเราคือความไม่ได้เป็นอะไร มันโพล่งมันเบามันโล่งมันหลุดออกจากความเป็นคนมันหลุดออกจากทุกข์ทั้งปวงเลยมันหลุดออกจากทุกขสัจ มันหลุดออกจากจิตตสังขารมันหลุดออกจากความเป็นคนเป็นสัตว์มันหลุดออกจากความเป็นสัตว์โลก มันกลายเป็นธรรมธาตุดั้งเดิมที่มันรู้เต็มหัวใจว่ามันไม่เกิด ในธรรมธาตุนี้มันไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับไม่มืดไม่สว่างมันกลืนไปทั้งอนันตจักรวาลมันอยู่กับพวกเราตลอด มันอยู่กับพวกเราทุกขณะจิตแต่เรากลับไม่รู้แค่นั้นเองพระพุทธเจ้าจึงบอกให้รู้ ให้รู้อยู่ภายในให้ตื่นรู้อยู่ภายใน แล้วเราจะเข้าใจในจิตตาสังขารที่มันแสดงอนัตตาอยู่ตลอดถ้าเราเห็นมันได้ว่ามันไม่ใช่เราเมื่อไหร่นะมันจะ รู้แจ้งว่าตัวเองคือธาตุบริสุทธิ์ทันทีเลยเพราะตอนนี้มันดันไปเกาะไอ้นามธาตุอยู่ ธาตุใสบริสุทธิ์นี้ไป โง่อาศัยนามธาตุดังบาลีกล่าวว่าอวิชชาปัจจยสังขารานี่ไง จิตมันไม่รู้มันก็เลยไปสร้างจิตตาสังขารไปกระเพื่อมไปปรุงแล้วก็ถือครองอาการกระเพื่อมนี้ถือครองอาการปรุงนี้ โง่ไหม แต่พอมันหลุดออกมา แค่เข้าใจแค่นี้แหละพวกเราจำนะ พวกเราไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่คนพิการผู้หญิงผู้ชายบรรลุธรรมได้ทุกคนล้านเปอร์เซ็นต์ พวกเราทุกคนมีธรรมธาตุนี้กันอยู่แต่แค่ตอนนี้พวกเราดันมันโง่ยึดไอ้เสียงเนี่ย ไอ้เสียงนี้มันเป็นเพียงอะไรบางอย่างแค่นั้นเองที่มันกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่เลย มโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ยมันเป็นเพียงอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่เรา พวกเราแค่ฟังเทปพระอาจารย์มากๆแล้วแค่สังเกตเห็นไอ้เสียงเนี่ยมันพูดของมันเอง เห็นภาพที่มันนึกของมันเองเห็นอารมณ์ที่มันเป็นของมันเองแล้วมันก็หายเองนะเสียงปรากฏเองหายเองมโนภาพปรากฏเองหายเองอารมณ์ปรากฏเองหายเอง ที่รู้อยู่นี้มันรู้ของมันเอง เราอยู่ไหน ให้จิตตอบ สังเกตแค่นี้ถามตัวเองแค่นี้ แล้วฟังเทปพระอาจารย์มากๆใครก็ตามที่ฟังเทปพระอาจารย์ โหอาจารย์บอกเลยไม่กี่เทปหรอกพวกเราน้ำตาแตก พวกเราจะติดงอมแงมด้วย พวกเราจะหมดสิ้นสงสัยในพุทธศาสนาเราจะเบาจะโล่งฟังธรรมะพระอาจารย์แล้วมันจะเบาจะโล่ง พวกเราไม่เกิดแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนโอ้อาจารย์บอกเดือนเดียวก็เหลือกิน คนมีปัญญาหน่อยวันเดียวแค่นั้นแหละ ถ้าโง่ก็หลายเดือนอะ แต่ พวกเราไม่เกิดแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ฟังสิ รู้จักไหมคำว่าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะเหตุใด ก็เพราะว่าพระอาจารย์ชี้ ให้พวกเราเห็นธรรมในธรรมเห็นความเป็นอนัตตาในสภาวะปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาเลยเห็นไหม นี่คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานชี้ให้พวกเราเห็นธรรมในธรรม มันแสดงความจริงอยู่ตลอดมันแสดงอนัตตาอยู่ตลอดดูสิตอนนี้ ธรรมะเป็นเรื่องตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้มันแสดง ธรรมเป็นอากาลิโกอยู่ตลอดไม่เกี่ยวกับกาลเวลาไม่เกี่ยวกับยุคใดสมัยใด เข้าใจคำว่าอากาลิโกไหม ธรรมะมันเป็นอากาลิโกเขียนใส่กระดาษแปะไว้ที่บ้านนะ ไม่เกี่ยวกับการยุคไม่เกี่ยวกับเวลามันเป็นเรื่องตอนนี้ เนี่ยตอนนี้มันไม่มีอะไรเป็นเราเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมว่าไอ้เสียงเนี่ยมันไม่ใช่เสียง เห็นได้ไหม มันไม่มีใครเป็นเจ้าของเสียงนี้ เข้าใจไหม